ล่าสุดได้ไปใส่ทรงใส่สร้อยอะไรเออ
อ๋อ ค่ะ
อืม เรานิดนึงเรานิดนึง
ได้ค่ะก็ใหม่ไปงานของบูการีอะค่ะแล้วก็ได้เข้าไปเหมือนเป็น
ค่ะ
exclusive อะค่ะเข้าไปชั้นบนที่เขาปิดเอาไว้เป็น museum
อ่าฮะ อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เป็น masterpiece จริงๆอะค่ะของคนดังแต่ละท่านเลยที่แบบมันตีมูลค่าไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วใหม่ก็ตื่นเต้นมากตอนแรกก็คิดว่าเออเขาคงให้ไปดูเฉยๆดูสร้อยดูอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็แบบเราแค่ดูแค่นั้นเราก็ตื่นเต้นแล้วอะแต่นี่เขาหยิบมาให้เราลองใส่เราก็เลยแบบโอ้สวย
อืม อืม เออ อืม อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบชอบเครื่องประดับอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ถือว่าเราเป็นคนหญิงไทยคนเดียวคนแรก
ก็รู้สึกก็ ไม่แน่ใจว่าได้อย่างนั้นได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็
อืม
สำหรับตัวใหม่ใหม่รู้สึกดีใจอะที่ได้ใส่เพราะไม่คิดว่าถ้าแบรนด์ไม่ได้พาใหม่ไปใหม่คงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เข้าไปใน museum ขนาดนั้นนะคะ
อืม เอออืม60
ใช่
กว่าป
มีอายุนานด้วยแล้วก็มีเรื่องราว
ี เออ
เยอะมากค่ะแล้วก็เป็นแบบเป็นดาราดังๆที่ได้ใส่สร้อยเส้นนี้วันเราก็ได้มาใส่เราก็รู้สึกถึงแบบ
อืม อืม
พลังของมันสวยค่ะแต่ว่าครอบครองไม่ได้ค่ะได้แต่แบบได้แค่ลองแล้วก็คืนไปอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม
ใช่ได้ถ่ายรูปได้เก็บ
สั่นไหมตอนใส่สั่นไหม
เออแอบขนลุก
ถ่ายรูปมาส่งมาให้แบบแม่แม่แม่ดูว่าแบบแม่หนูใส่แล้วนะอะไรเงี้ยสวยสวยมากค่ะ
อื ม
ก็ขอบคุณแบรนด์
ซึ่งก่อนหน้าที่ที่เขาจะให้เราใส่เขาบอกไหมคะว่าที่มาของสร้อยนี้มายังไง
บอกค่ะบอกคือใน museum คือมันมีหลายชิ้นมากๆที่เรียกกลับมาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วชิ้นพวกนี้ก็เป็นชิ้นที่ยังอยู่ใน
อืม
museum อยู่แต่ว่าเขาบอกให้ใหม่อะไปดูเฉยๆไปเหมือนไปเดินชม
อ่า
แล้วก็ไปร่วมงานกับโวกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่คิดว่าจะหยิบออกมาแล้วก็ให้เราลองใส่เลย
อืม ถือว่า เออแอบเซอร์ไพรส์อืม
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เพราะว่าชิ้นที่เราใส่มันมีภาพประกอบด้วยว่าเจ้าของคือใครแล้วใส่ไปอะไรเงี้ย
อืมอืมรู้ใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้คืออลิซาเบธเทเลอร์ใส่เออ
เต้น อลิซาเบธเทเลอร์ใช่ค่ะใช่
อืม
มี2ชิ้นมั้งคะที่ของอลิซาเบธเทเลอร์
เออเราก็ได้ใส่ทั้งสองชิ้นเลยเนาะ
ใช่เราได้ใส่หมดเลย
อืมอ่ะ
ดีใจ
ไม่ถามถึงเรื่องเมื่อกี้ที่เกิดเหตุการณ์
อืมเออแอบ
ตกใจ
พี่ได้ภาพไหมอะ
ตกใจไหมอ่ะ
ได้
เออได้อยู่
อยู่มันเป็นความ
หนูแบบ
อืม
รู้สึกมันเป็นยังไง
ตกใจค่ะ
เออ
เออ
คือหนูก็ดีลกับคน <laughs> อย่างนี้มาเยอะมากเหมือนกัน
เออ
เจอมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยเจอแบบกลางอีเวนต์ขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออคือจริงๆเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
ทีแรกตอนเขาขึ้นไปใจเราคิดว่าเขาจะมาทำอะไร
หนูคิดว่าผู้โชคดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ให้ผู้โชคดีขึ
เออ กำลังเรียกอืม้
นมาบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้เป็นผู้โชคดีด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เดินขึ้นมาแล้วเหมือนจะเดินแล้วแบบจะพาดันใหม่เหมือนจะพาไปหลังเวทีหรือแบบพาไปอะไรเงี้ย
เออ
แต่โชคดีที่พี่โอปอมาช่วยไว้พี่โอปอเป็นแบบ
เออ
my hero แล้วตอนเนี้ยใช่เพราะพี่โอปอมาดึงเอาไว้ให้อะค่ะต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าคือตอนนั้นใหม่เชื่อว่าทุกคนคงช็อกอะไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขาเหมือนเข้ามากอดใหม่อะ
อืม อืมเวลาออกงานอย่างนี้เราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมอ่ะ
เจอบ่อย
ไม่บ่อยแล้ว
อืมอืม
เรียกว่าอันนี้ครั้งที่แบบแปลกที่สุดเลยไหมคะพี่ใหม่
เออถือว่า
ได้นะเพราะใหม่เชื่อว่าเป็นใครก็คงตกใจอะ
อืม อืม
ใหม่ก็พยายามเก็บหน้าอยู่บนเวที
แล้วทำเออ
<laughs> แบบอุ๊เก็บหน้าอยู่เพราะว่าเรากำลังแบบทำงานด้วยไงคะ ใช่แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่โอปอมากค่ะที่แบบช่วยดึงแล้วพี่สตาฟทุกคนก็มาช่วยกันพาลงไปอะไรเงี้
อืม อื
ในตอนแรก
แต่ก็ยังอยู่นะคะรู้สึกยังอยู่อ่ะอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
ไปแล้ว เออ
เอาไม่ใช่เหรอ
กลัวไหมใหม่อีเวนต์แบบต่อๆไปที่มัน open อย่างเงี้ยแล้วเขาเข้าถึงตัวเราได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย อ้าว
หนูกลัวนะเพราะหนูรู้สึกว่า บางทีมันจะเกิดเหมือนวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะโชคดีที่ไม่มีอาวุธใช่ไหมคะถ้ามีอาวุธขึ้นมาก็
อืม อาจจะ
พี่ๆอาจจะได้ภาพอีกแบบนึง
เออจริงๆเราแบบ
ไม่ไม่เดี๋ยวหลังจากนี้มันต้องคุยมาถึงการป้องกันเวลาเราออกอีเวนท์ที่มัน open อะไรอย่างเงี้ย
เออรับมืออะไรยังไงไหมอ่ะอืม
ที่จริงแล้วมันไม่ถ้าสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าพี่ๆก็มี security อยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะใช่ก็คงอาจจะไม่ต้องเพิ่มเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่ว่าอาจจะถ้าไปถึงงานอาจจะช่วยบอกพี่คะแบบงานที่แล้วเกิดอย่างนี้ช่วยหน่อยรบกวนด้วยนะคะอะไรอาจจะประมาณเนี้ย
อืม
มันจะหลอนๆไหมคะใหม่เวลาอยู่บนเวทีแล้วต้องแอบแอบมองว่าเฮ้ยจะมีใคร
ค่ะ
เออต้องกวาดสายตาดูก่อนไหม
ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่จริงๆใหม่ก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ต้องฝาก คนรอบข้างช่วยกันช่วยพี่ๆช่วยดูแลค่ะ
พี่ก้าวเพิ่มบอดี้การ์ด
อืม
พี่ก้าวจ้างเพิ่มหน่อย
ต้อง request พี่ก้าวไหมต้อง request ไหม
เมื่อกี้ขนาดพี่ก้าวนั่งข้างหน้าเลยนะยังกล้าเข้ามาเลยอ่ะ
ยังรอดสายตาไปได้
เมื่อกี้ใช่ค่ะ
โทษพี่ก้าวเหรอปล่อยให้ขึ้นมา
พี่ก้าวห่วงเรื่องเพชรที่ใส่
ดูหน้าพี่ก้าวด้วย
พี่ก้าวห่วงเพชรตัวเอง
ไม่แต่ของพี่ก้าว อืม
ห่วงต่างหู
ครั้งนี้ถือว่าแบบเป็นการประชิดตัวครั้ง
อ่ะไม่เดี๋ยว
เออ
ที่หนักที่สุดแล้ว
ถ้าในงานนะคะถ้าในงานเนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะแต่ถ้าไม่มีงานอะใหม่เคยเจอประชิดมาบ้างแล้วค่ะแต่ก็เลยแบบ
อืม
เก่ง
เออ
ไปเรียนอะไรป้องกันตัวเอง
เออ
ไม่เอาพี่ใหม่ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เออ
ไม่มีเวลาไปเรียนจริงๆค่ะ <laughs> พวกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคงดูแลในระดับหนึ่งขอบคุณที่เป็นห่วง
อ่ะไม่ถามถึงนิตยสารเหมือนเห็นใหม่ถ่ายนิตยสารแต่เป็นแบบมีคีบบุหรี่อะไรเงี้ยมันเป็นเกี่ยวกับอะไร
ขอบคุณมาก อ๋อใช่ใช่ อันนั้นนะคะเป็นเขาเรียกว่า เป็นการถ่ายภาพกับพี่นัทประกอบค่ะที่พี่นัทประกอบเนี่ยทำเว็บนะคะแล้วก็ เหมือนเป็นงาน art อะค่ะไม่ใช่นิตยสารเลยเป็นเหมือน concept ที่สร้างขึ้นแล้วใหม่ก็ไปสวมเป็น character นั้น มันมี story ที่อยู่หลังภาพนั้นนะคะว่าแบบมันมาจากหนังสือนิยายเล่มหนึ่งซึ่งพี่นัท เห็นว่าพออ่านแล้วเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เห็นว่าเป็นใหม่สามารถสวม character นั้นได้อะไรเงี้ย
เออ
ก็เลย เหมือนเรารับ character หนึ่งแล้วเราก็ไปทำอะค่ะมันก็เป็นงานที่แปลกใหม่ซึ่งใหม่ไว้ใจพี่นัทมากถ้าเป็น
อืม
คนอื่นใหม่ก็คงไม่ทำเหมือนกัน
แอบหนักใจตัดสินใจลำบากไหมเพราะว่าต้องแบบ
ลำบากค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนสูบนะคะแล้วก็มันก็อันตรายต่อคนรอบข้างและตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นอะไรที่พอพี่นัททำอะค่ะเราก็เชื่อมือพี่นัทด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ถ่ายแฟชั่นมันเป็นเหมือนเราสวม
อืมอืม อืม
character
อ่าอืม
หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ตัวเราเองเลย
อืมต้องไปทำกัน
อย่างอันนั้นน้องใหม่ก็ต้องเหมือน
อืม
ดูดพ่นออกมาจริงๆใช่ไหม
ก็จะมีแบบเข้าฉากด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แต่แค่นั้นนะคะไม่มีต่อแล้วนะคะไม่มีค่ะ
เออเออ เออ อันนี้มันผ่านด่านผู้ใหญ่ยังไงเพราะว่าภาพมันค่อนข้างแรงเหมือนแบบมีคุยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยไหม
คือที่จริงแล้วใหม่เชื่อใจพี่นัทเลยอะค่ะเพราะใหม่เองวันนั้นใหม่ก็ไปทำให้พี่นัทด้วยเพราะใหม่ร่วมงานกับพี่นัทประกอบมาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่ามัน ก็น่าจะแปลกดีแล้วก็มันไม่ใช่ตัวใหม่เลยอะค่ะ แล้วมันเป็นเหมือนเราสวม
อืม
character นั้นมา
อืมถือว่า
แต่ก็ผ่านแต่พี่ก้าวโอเค
พี่ก้าวโอเคค่ะพี่ก้าวโอเคพี่ก้าวเขาก็
แม่โอเค
คือถ้ามองให้มันเป็นแบบ เป็นศิลปะหรือว่าเป็นงาน art ไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะเข้าใจ
อืม ถือว่าท้าทายอย่างหนึ่งเนาะเป็นงานที่ท้าทายอย่างหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะเพราะปกติเราจะถ่ายแบบเราอาจจะถ่ายแบบ magazine อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่นี่เป็นเหมือนเป็นงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าหรือแฟชั่นหรืออะไรเลยอะค่ะ
อื
อีก
เป็นเขาจัด
ม
มุมนึงเรา
นิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยใหม่
ก็ประมาณนั้นค่ะเป็นในเว็บของพี่นัทประกอบ
อา
อีกมุมนึงเรากลัวไหมคะคนมองภาพนิ่งแล้วมันอาจจะ
ตีไปอีกความอีกตีความอีกแบบหนึ่งอะไร
อีกแบบนึงว่าเรา
แบบเป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
คือที่จริงแล้วมองได้หลายแบบจริงๆอะค่ะอันเนี้ยก็ห้ามไม่ได้ว่าจะคิดแบบไหนแต่ส่วนตัวแล้วใหม่ก็ยืนยันว่ามันไม่ดีกับตัวเองแล้วมันก็ไม่ดีกับคนรอบข้างด้วยอะค่ะการสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
สำหรับใหม่ใหม่อยากมองว่าให้มันเป็นงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานศิลปะไปซึ่งใหม่เองก็ไม่เคยทำค่ะ
อืม
มันจะไม่มีผลกับภาพลักษณ์เราใช่ไหมใหม่พวกพรีเซนเตอร์อะไรทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย
เออกระทบ ผลกระทบไหม
ไม่มีนะไม่มีหมายว่าทุกคนเข้าใจค่ะเพราะว่าใหม่ไม่ได้มานั่งทุกวัน
เอ
อ่
อย่างนั้น
อๆ
า
ไม่ใช่อะค่ะ
อาจจะปิดท้าย
อืม
ก็จะเป็นเหมือนเป็นงานไป
จ้ะ
อ่ะปิด
อะยังไงคะ
อ่ะปิดท้าย
ท้าย ลูกโป่งพี่เต๋อ
Will you
เออ
Will you marry me ยังไงคะ
marry me จ้ะ
เออพี่เต๋อลูกโป่งอืม
แต่งหรือยัง
พี่เต๋อถือลูกโป่งอะค่ะ
คนเข้าใจไปแบบอืม
เออ
พี่เต๋อบอกเหมือนเรา
ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย
แต่งแล้ว
แอบถามพี่เต๋อเหมือนกันว่าแบบลงรูปยังไงอะไรอย่างงี้
อ๋อใหม่เห็นค่ะแล้วใหม่ก็ขำหนูว่าพี่เต๋อก็ขำแหละ
เออเออ
ของคนอื่น <laughs> ไม่ใช่ของพี่เต๋อด้วย
คน
อืม
ซ้ำค่ะ
ตอนเห็นมีแบบทักพี่เต๋อไปว่าไงทำไมถึงถืออะไรอย่างงี้ไหมหรือว่า
อืม
ไม่นะตอนแรกหนูไม่ได้ทักว่าแบบคำพูดหรือว่ามันเป็นคำอย่างนั้นใหม่แค่ถือใหม่แค่ทักว่าแบบอ๋อถือลูกโป่งเก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราถือลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แซว
แซวแซวเฉยๆค่ะ
อืม อืม
คนก็เชียร์ลุ้นว่าเอ๊ะจะเป็นเมื่อไหร่คู่ของเราอะไรอย่างนี้
เออ
ค่ะ
ดาวิ
ยังเลยค่ะยังขอบคุณมากมากเลย
อืม อืมอืม
ค่ะ ขอบคุณที่เชียร์ค่ะ
<chuckles> อืม
ตอนนี้มันก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมเหรอใหม่ไม่แบบหวือหวาขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างงี้เหรอ
อืม ใช่ค่ะ <laughs> ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
อย่างมีช่วงหยุดยาวจะแบบ ล็อกคิวไหมคะพักผ่อนหน่อย
ใหม่โชคดีมากคือก่อนปิดสงกรานต์เนี่ยซีรีส์ละครที่ใหม่ถ่ายอะค่ะ My Ambulance ปิดพอดีช่วงสงกรานต์ก็เลยเป็นช่วงที่ใหม่แบบ
อืม
จะได้พักผ่อนจริงๆ
พี่เต๋อก็พักนะช่วงนั้นนะ
ใช่
เล่นด้วยกันนะ
เออไปไหม
เล็งไปไหนกัน
อาใช่ค่ะพี่เต๋อก็พักทุกคนพักหมดเลย <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่มีทริปอะไรเนาะ
ยังค่ะยังไม่ได้คิดเลย
หรือทริปหรือจะเป็นทริปปุบปับ <chuckles>
ปรับรับโชค <laughs> คือยังไม่ได้วางแผนว่าจะไปไหนอะค่ะ
อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ต